แม่ครับ แม่ครับผม <laughs> หลงแม่แล้ว โอ้ย ไม่เอา ไม่ไปไหน เฮ้ย นี่แม่ ย่างแล่นใส่เลยวะ เฮ้ย เน่ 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 วิ่ง วิ่ง ไม่มีลูก สวัสดีครับผม แม่ครับ แม่ครับผม หลงแม่แล้ว โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ โอ้ เท่มากเลยครับ นี่ เท่มาก นี่เท่มากเลย เออ มานี่ลูก มานี่กันลูก มานี่กัน มีแนวเว้าสู่มานี่ เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยนะ อย่ามาเคลียร์ขี้ เคลียร์ขี้แม่ข่อยนะ อย่าแป้นเด้ แม่ครับ นี่เสียงเมื่อกี้ตกใจมันเลยครับแม่ หลาตกใจมันเลยครับผม เข้าเต้าด้านไหนนี่ เข้าเต้าด้านไหนนี่ เดินวนแม่ เข้าเต้าด้านไหนน้อยเนาะ ผมจะเข้าทางนี้แม่ ยกขาเลย หลบเลย เออ นี่ละ หลาจะกินตรงนี้แหละครับ เดินวนนะฮะ เดินวน <laughs> ไม่ออก ไม่ออก เอาไง ออกบ่ เป็นไงลูก มันออกบ่ กินก่อน กินก่อน เข้าไปเล่น กินก่อน กินให้มันอิ่ม เข้าไปเล่นเล่น เพิ่นน่ะเพิ่น เอ้ย เอ้ย เช็คไม่ เช็คไม่ ลูกข่อยแท้ๆ พ่ออ้วน ใหญ่ๆ จังซี่ มีแต่ลูกข่อยเท่านั้นล่ะนี่ ว้าว มีแต่ลูกข่อยล่ะนี่ ใหญ่ๆ จังซี่นี่ อื้อหือ อื้อหือ ดู แซ่บ แซ่บอยู่พ่อ พ่อครับ แซ่บ แซ่บเลยพ่อ กินนำหลาบ่ กินนำหลาบ่ครับผม ยืนท่ายืน <laughs> เอ้ย คุณนายก็มีความสุข กินอาหารอร่อยให้นมลูกทุกวัน ไปแล้วครับ หลาจะไปแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ หลาจะไปละ <laughs> คันพ่อ คันหู ไม่รู้เป็นอะไรพ่อ คันคือหลาบ่ คันหูนี่ โอ้ย อาบน้ำไม่เต็มไงเมื่อกี้นี่ อาบน้ำไปครึ่งเดียวเอง <laughs> ดูน้ำครับ อะไรนะ อะไรนะ ช้างสองสี ข้างหนึ่งดำ ข้างหนึ่งขาว ดู ได้ครึ่งเดียวจริงๆ ฝั่งนี้จะดำหน่อยฮะ มา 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 เร็ว เร็ว หมดยัง ขนมตาลหมดยัง ขนมตาลมากินดิ เฮ้ย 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว สวัสดีครับพี่ตาล ตาล มาเล่นกับผมหน่อยเร็ว มาเล่นกับผมนะ เอามาเล่นกับผมเลยนะผมนะ เออ ดู <coughs> ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาไวๆ เลย เฮ้ย บึงเพิ่น <laughs> สำรวจครับ สำรวจกองสับปะรด เดินสำรวจ ไปอีกแล้ว ไปเล่นอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว ไม่เอา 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 มาลูก มา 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 ออกมาลูก อย่าไปเล่น เฮ้ย หวานพ่อ อันนี้เขาเอิ้นหญ้าหวานแม่นบ่ครับ สมพ่อแม่หลากินมันคือหวานหวานเนาะ เขากินแต่ใบมันก็หวานด้วยลูก เขาไปต้มแทนน้ำตาลนะ อีหลีนะ หลาบ่เป็นเบาหวานตัว โอ้ย อ้วนอย่างนี้ไม่แน่หรอกครับ ลูกพี่ ดูดิ กินข้าวกินแน่พูด เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเนี่ย เฮ้ย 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 พ่อตาเฮ้ย พ่อตามาเนี่ย เฮ้ย ไปเอา ล่อรถข้างเลยบ่ ไม่เอา ไม่ไปไหน เฮ้ย นี่แม่ ยางเลียนใส่เลยว่ะ เน่ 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 วิ่ง วิ่ง ไม่มีลูก ไม่มี ไม่มี เอามาลูก เอามา เอามา ไป นะครับผมของผมหมดไป ของผมหมดไปนี่ หมดไปนะ ของผมหมดไป
นั่งลงก่อน คือเป็นคึกๆแถววะ
ของกินเฮ็ดได้หมดครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆนะเร็วๆนะช่องหลายเลยนะ เร็วๆนะมันเจ็บเลยนะมันเจ็บมันเจ็บเร็วๆเร็วๆเร็ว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  เร็วเร็ว ท่านอนหมอบก็ท่านอนหมอบ ทำได้หมดครับ ครับผม นั่งเรื่องกันนั่งครับนั่งกันนั่ง นั่งกันนั่งครับผม อะไรข้ามมาได้ครับนักดาครับเตะพร้อมดิ นักดาครับผม ไปไทยครับ ครับไม่รอเลย รอแล้วครับผมสาวรอช้ำไหนนี่ โอ้ยล้ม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  เอ้ยขนมตาลครับมีความหวานของตาลนะฮะแล้วก็ความมันของมะพร้าว นะฮะช้างนี่ชอบนะ
เก็บกันนี่เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บกันเก็บเก็บ
เก็บนะ
เฮ็ดหยังครับเก็บมาได้ครับมันกลม เก็บมาได้พระ
เก็บลูกบอลก้อนนั่น
เก็บ เก็บเดี๋ยวเก็บสูงสูงมาสูงมา
เออ
เอาเก็บเก็บ เก็บ หน่วยไงไปว่าเก็บยากวะ
เบิ่ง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  เฮ้ย
เอาเก็บเก็บ
เฮ้ย
เก็บ เก็บก่อนแมวเดี๋ยว
เฮ้ยผมจะเตะนะให้ผมเจ็บจริงนัง
นี่แม่นี่แม่
บอลเขาไม่ไหวเห็นเตะมีวางสิ
เก็บหัวยกไปเตะเดี๋ยวตามต้องเก็บเดี๋ยวจะมาเก็บเก็บ
เก็บจังไหนครับพ่อสอนหลานนะ
เดี๋ยว
เก็บจังไหนครับ
เก็บ ดึงไปเตะเตะมาเตะ เตะ
เอาเอาเอา
เอาดึงไปดึงไปเดี๋ยว ดึงไปเตะ
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หลานนอนดีกว่า หลานนอนดีกว่า
บ่บ่เตะ บ่บ่บ่
เออเฮ้ย
เอาขันมาขันมาขันมา
แชบแชบ
ขันมาเร็วขันมา
แชบเฮ้ยหงายหลังทวนเลยให้ขั้น
บอกการนอนเลย
เรื่องนะครับเลยเนี่ย อะไรนักด่าขั้นไม่ได้หรอกครับ
เออ
เออ
เอาเตะกันเตะกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีร่างกาโชว์กันมิ่ง
เอาเตะเตะ
ไอ้มิ่งตีร่างกาโชว์
เออ
เอาเตะ เอาดึงเตะ เตะดิ
เออได้กินครับได้กินได้กิน
เอา เตะดึงไหมดึง เตะไหมเตะไหมเตะไหมเดี๋ยวพอ เตะไหมเตะไหมเดี๋ยวเตะ จับเลยเตะ
<laughs>
บัลลุยมือเอาไปเก็บ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากความน่ารักไว้ตรงนี้นะครับผม
ไปก่อน มาเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ1ไลค์1แชร์นะครับ